รอดู เอาแชร์ครับแชร์ครับมายัง
ไปไหนมาเนี่ยอาบน้ำที่บ้านเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
กลับบ้านอาบน้ำ
มาครับแชร์วิดีโอครับ
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
มันเปียกฝน โอ้ แชร์ด้วยครับ แชร์เลย
ครับ
รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอคนเข้ามากันก่อนนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
โอเคครับพี่
โอเคครับ สวัสดีครับ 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 วันนี้กูคิมกลับมาพบกับทุกคนอีกแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตรีเพลงก่อนครับ เดี๋ยวคึกครับ นะครับ โอเคครับ วันนี้กูคิมกลับมาพบกับทุกคนนะครับ มีสาระดีๆเกี่ยวกับหมวกกันน็อกนะฮะ แล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับ ของบริษัท SYK Auto Parts นะครับ โอเคครับ ก็ วันนี้ไม่รู้ข้างนอกเป็นยังไงฝนตกกันบ้างหรือเปล่านะครับ ขับรถขับลาก็ต้องระวังนะครับ ถ้ายังไปไหนไม่ได้ก็เปิดดูไลฟ์ของกูคิมเลยนะฮะ อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้ว ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กูคิมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้คนแก่มี กำลังใจทำงานนะครับนะฮะ โอเค วันนี้กูคิมมีผลิตภัณฑ์ดีๆอีกแล้วมาแนะนำนะครับ เป็น หมวกรุ่นหนึ่งซึ่งเปิดตัวไปเมื่อตอนต้นปีนะครับ หมวกรุ่นนี้ก็คือหมวกรุ่น Demon นั่นเองนะครับเป็นแบรนด์ของ Random นะครับรุ่น Demon นะฮะ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาพูดถึงลายใหม่ล่าสุดของตัว Demon ด้วยนะครับนะซึ่ง Demon เราออกไปเนี่ยเราก็มีลายเยอะมากไม่ว่าจะเป็นลาย GFY นะครับ ลาย Pirate นะฮะลายกังฟูนะฮะลายทุกันนะฮะแล้วก็ สีดำเกล็ดกึ่งเงากึ่งด้านนะครับนะฮะอันนี้เป็นสีของล็อตแรกที่ออกไปนะครับนะฮะทุกคนก็คงจะเจอกันแล้วนะครับนะฮะ <coughs> ราคาขายปลีกเพียง 1,950 บาทนะครับตามร้านตัวแทนจำหน่าย เรียกว่าตอนนี้น่าจะแทบทั่วประเทศแล้วนะครับนะฮะที่มี สินค้ารุ่นนี้วางจำหน่ายอยู่นะครับ โอเคครับ ก็ นะฮะ ก็ตอนนี้กูคิมก็จะมา แนะนำ ลายใหม่สีใหม่นะครับ ก็ลายที่กูคิมแนะนำวันนี้ก็คือจะเป็นลาย Devil นะครับเป็นหมวก Demon ลาย Devil นะครับโดยลาย Devil นี้ก็จะมี2สีนะครับก็คือสี Blackout ก็คือสีดำ นะฮะดำกึ่งเงากึ่งด้านนะครับตัวนี้นะ ครับก็จะสังเกตว่าลายเขา เป็นปีศาจน้อยนะครับ ถือสามง่ามเลยนะฮะ มีการไล่เฉดสีนะฮะตัวนี้สวยงามแน่นอนนะครับดุดัน นะดูแพงใส่แล้วว้าวครับต้องบอกว่าใส่แล้วว้าวนะฮะ ก็ หาซื้อได้ตามร้านตัวแทนจำหน่ายนะครับหลายๆร้านเลยนะครับเดี๋ยวกูคิมจะลองไล่เรียงร้านค้าให้ฟังนะครับ นะฮะส่วนอีกส่วนอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสี Daredevil คือสีแดงนะฮะนี่เองนะฮะตัวนี้นะฮะตัว Devil น้อยของเรานี่ก็สีแดงส้มฉูดฉาด นะฮะ สีก็จะบ่งบอกถึง <coughs> ความร้อนแรงนะครับความร้อนแรงของตัว ลายของมันนะครับฮะเลือกกันตามสบายใจเลยครับว่าใครชอบแนวไหนชอบเข้มขรึมก็มา Blackout ชอบร้อนแรงดุดันก็ไปที่ Daredevil นะครับไซส์ก็จะมี M L XL นะครับตัวนี้นะฮะ ความพิเศษของหมวกรุ่น Demon ที่กูคิมจะมาพูดเพิ่มเติมให้เราได้ทราบกันอีกก็คือ ตัวชิวหมวกนะครับชิวหน้าหมวกที่มี vortex grille อยู่ตรงนี้นะครับช่วยลดเสียงลมนะฮะ ที่ ปะทะเข้ามานะครับไม่ให้เสียงลมเล็ดลอดเข้าไป ในหมวกนะครับนะตัวนี้ก็จะเป็นความพิเศษของตัว Gore-Tex นะครับ ตัวหมวกเป็นแนว sport touring นะครับ เป็นแว่น2ชั้นนะครับ นะฮะ แว่นด้านในก็เป็นสี smoke ไปนะครับนะฮะส่วนด้านนอกก็เป็นประหลอดมอกนะครับผมนะฮะ ตัวผ้านวมสามารถถอดซักได้นะครับ พร้อมกับตัว neck roll ด้านหลัง นะ กันลมนะครับ มีเว้าหลุมบลูทูธให้เรียบร้อยแล้วในตัวนะครับ นะฮะส่วนตัวสายสีแดงนี้ไม่ใช่ Emergency นะครับ อันนี้ ทำตกแต่งเพื่อความสวยงามนะครับ ยังไม่ใช่ระบบ Emergency นะครับ อย่าไปดึงนะครับ เดี๋ยวขาด <laughs> โอเคนะครับนะตัวนวมก็ cutting มาแบบ 3D นะครับ ให้ความกระชับนะฮะใส่สบายนะฮะส่วนผ้านวมก็เป็นผ้าไดเทค ซึ่งใส่แล้วสบายระบายอากาศได้ดีซับเหงื่อได้ดีแห้งเร็วนะครับนะฮะก็เป็นจุดเด่นของตัวหมวกรุ่น Devil รุ่นนี้นะครับครับผม ฮะ ตัวหมวกก็จะมีชิวด้านหลังนะครับ ตัวชิวด้านหลังก็เป็นฝาเปิดปิดระบายลมจากด้านหน้า มาออกด้านหลังนะครับ สินค้ามีพร้อมจำหน่ายสั่งได้นะครับนะฮะ dealer เราก็มีเยอะแยะมากมายนะครับนะไม่ว่าจะเป็น 320 นะครับ วงเวียนใหญ่เมกะไบต์ซอย สุขุมวิท101ร้านท็อปกันคลองเตยนะครับ ร้านอำนวยชัยถนนจันทร์นะฮะ99 บางพีนะครับนะฮะ ไรเดนฟอร์นะอยู่ตรงปากซอยแบริ่งนะฮะฝั่งพระนครมีออโต้ทูนะครับ ตลาดพูนทรัพย์ไป JMT พี่โป้ยนะครับสกายวอล์กก็เจอกับเสี่ยเอนะครับที่เซียร์รังสิตนะครับนะฮะสายหนึ่งไปเบสซูเปอร์ไบไอเบส Best Helmet ใช่ Best Helmet ถูกต้องนะครับลายก็จะมียังมีครบลายกันอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกังฟูไพเรต GFY สี Black Pearl นะครับดำมุกอะไรเงี้ยฮะก็ยังมีครบกันอยู่นะครับ นะฮะตัวนี้เป็นหมวกที่ ได้รับความ นิยม มาพอสมควรเลย เพราะว่ากูคิมขับรถบนท้องถนนกูคิมก็เห็นไรเดอร์ก็ใส่กันเยอะนะครับไรเดอร์ก็ชอบหมวกนี้นะฮะของแถมในกล่องนะฮะยังมีเหมือนเดิมนะฮะเสื้อยืด Demon เสื้อยืด Demon สีสันสวยงาม เดี๋ยวแกะให้ดู นะฮะลายก็จะมีลายของเขาครบทุกลายอยู่ในเสื้อตัวเดียวกันเห็นไหมครับนะฮะแล้วก็ ด้านหลังจะเป็นโลโก้ตัวรุ่นนะครับ Demon นะฮะ นอกจากเสื้อยืดแล้วเท่ๆหล่อๆแบบนี้ให้ไปใส่กัน เรายังมีแมส RD นะครับแมส RD นะครับ ไว้ใส่ป้องกันโควิดนะฮะโอเคครับนี่ฮะก็มี 2 อย่างแถมอยู่ในกล่องให้แล้วนะครับ ของแถมแค่ของแถมก็คุ้มแล้วนะแค่ของแถมก็คุ้มแล้วนะครับ นะฮะก็หมวกรุ่นนี้ เป็นหมวกแนว sport touring นะครับ การฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครันนะฮะน้ำหนักก็ไม่เยอะนะครับถึงแม้ว่าจะได้มาตรฐาน DOT แล้วก็จริงนะครับราคาจำหน่ายเพียง 1,950 บาทนะครับ 1,950 บาทนะครับ นะฮะ ก็ ติดตามได้ตามร้านตัวแทนจำหน่าย นะฮะทุกที่ที่ได้เอ่ยชื่อไปแล้วหรือยังไม่ได้เอ่ยก็เยอะแยะมากมายครับสามารถ สอบถามมาในเพจได้นะครับถ้าหาไม่เจอว่าแถวบ้านตัวเองมีร้านไหนขายอยู่นะครับก็ทักเข้ามาถามในเพจได้นะครับ เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้กูคิมด้วยนะครับนะฮะสวัสดีค่ะน้องสายฝนนะสวัสดีครับ คุณโพดก สวัสดีครับคุณออฟสายชิว นะครับ สวัสดีครับคุณป๊อปสวัสดีทุกๆคนนะครับที่เข้ามานะครับสวัสดีครับนะฮะอย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้กูคิมนะครับแล้วก็ ติดตามไลฟ์ให้จนจบนะครับช่วงท้ายไลฟ์จะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันอีกแล้วมีของมาแจกนะฮะ วันนี้ก็ กูคิมก็จะมีโชว์ไม่ใช่โชว์ดิ มีพูดถึง หมวกเดี๋ยว กูคิมจะใส่ให้ดูหมวกรุ่นนี้ ต้องไซส์ L กูคิมใส่ไซส์ L โอเค นี่ฮะแล้วตัวนี้ก็รองรับการใส่แว่นด้วยนะครับเดี๋ยวกูคิมใส่ให้ดู นะครับไซส์ L ไซส์ L ตรงไซส์นะครับเห็นไหมฮะไซส์ L ตรงไซส์ รองรับการใส่แว่นด้วยนะครับนะฮะ โอเคไหมครับเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็มือซ้ายก็สามารถเลื่อนเปิดปิด ตัว visor ด้านในนะครับนะฮะ ครับผม ตัว shield เองพอลงมาก็จะมีจุดล็อกตรงนี้นะฮะเป็นเขี้ยวอยู่ตรงนี้นะฮะ ไว้เวลาใช้ความเร็วสูงๆก็ shield ไม่เปิดขึ้นเองนะครับครับผมนะฮะก็ สวยงามครับกูคิมก็ใช้อยู่ครับ กูคิมใช้แทบจะทุกรุ่นของที่บริษัทเนี่ยครับ เราขายเองเราต้องรู้ใช่ไหมฮะก็ใช้เองมันทุกรุ่นเลยนะฮะอะไร มีพร้อมบริการนะครับถ้าใช้ไปแล้วคิดว่า เกิดมีอุบัติเหตุหรืออะไรครับว่าจะมีอะไรไหมไม่ต้องห่วงนะครับเรามีอะไรทุกชิ้นนะครับนะฮะ มีอะไรทุกชิ้นซ่อมได้ทุกอย่างนะครับนะพี่เบิร์ดมาก็ยังบอกว่าซ่อมได้นะครับนะฮะครับผมจะรีบไปไหนนะครับมีกิจกรรมนะครับ โอเคตอนนี้ก็ ช่วงของเก็บความรู้ไม่ใช่ช่วงของแนะนำสินค้าก็ มีประมาณนี้นะครับต่อไปกูคิมก็จะมาพูดถึง เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆในการเลือกใช้หมวกแบบต่างๆนะฮะแบบต่างๆเลย นะครับเดี๋ยวกูคิมก็จะมีหมวก หลายๆแบบมาให้ดูวันนี้เลยเป็นเกร็ดความรู้กันนะครับ ช่วงนี้ฟังกันให้ดีๆนะครับช่วงนี้จะเป็นคำถามของช่วงท้ายรายการด้วย นะครับโอเคครับ เดี๋ยวกูคิมจะหยิบหมวกมาให้ดูนะครับ โอเคครับโอเค หมดเลย นะครับ ครับผมเห็นไหมครับหมวกหลากหลายอยู่บนนี้นะครับ <coughs> ถ้าย้อนกลับไปสัก30 ปีที่แล้ว30 ปีที่แล้วนะครับ30 ปีที่แล้วเนี่ยมีกฎหมายบังคับการสวมใส่หมวกกันน็อกนะครับเกิดขึ้นในสมัยของพลเอกชวลิตยงใจยุทธเป็นนายกนะกูคิมจำได้เลยกูคิมเข้ามาอยู่กรุงเทพใหม่ๆตอนนั้นเป็นเด็กบ้านนอกเข้ามาอยู่กรุงเทพใหม่ๆทำงานครั้งแรกเป็น messenger ด้วยนะ ทำงานครั้งแรกเป็น messenger สมัยนั้นวิ่ง messenger ใหม่ๆยังไม่มีกฎหมายบังคับ ขี่ GTO เก่าๆอ่ะคิดดูขี่ GTO เก่าๆวิ่งเก็บ messenger นะมีแค่แว่น Ray-Ban อันเดียวใส่ติดหน้า หัวที่ฟูทุกวัน หัวที่ฟูทุกวัน นะครับก็ ตอนหลังมามีบังคับ ให้ใส่หมวกกันน็อกนะครับตลาด หรือผู้ผลิตหมวกกันน็อกในบ้านเราก็ตื่นตัวกันนะฮะก็ หลายๆบริษัทก็มา ทำหมวกกันน็อกขายนะครับบางบริษัทที่เคยทำอยู่แล้วเขาก็ปรับตัวเพิ่มรุ่นเพิ่มลายอะไรแล้วแต่นะครับ SYK เราตอนนั้นนะฮะก็เป็นโรงงานทำอะไหล่ ทางผู้บริหารในยุคนั้นก็ เลยดำริว่าเอ๊ะมันเป็นโอกาสที่ดีนะฮะแล้วก็อยากจะทำ สินค้าที่มีคุณภาพให้คนไทยได้ใช้ในราคาที่ไม่แพงนะครับก็เลยเกิดหมวกรุ่นแรกของบริษัทขึ้นมานั่นก็คือรุ่น Pretty Lady หลายๆคนกูคิดว่าคงจะเคย เห็นมาบ้างแล้วหรือบางคนก็เคยใช้มาบ้างแน่นอนตัวนี้เป็นหมวกรุ่นแรกนะหาไม่ได้แล้วนะครับซึ่งตัวนี้เป็นมก.เก่า มก.เก่าหรือมก.ใหม่มก.ใหม่สิตัวนี้เอาตัวนี้เป็นตัวใหม่นะไม่ใช่เพราะรุ่นเก่าโรงงานเราก็ไม่มีแล้วใช่ไหมหมดแล้วโรงงานเราหมดแล้วนี่เป็นมก.ใหม่นะครับ เป็นตัว Pretty เรียกว่า gen 2แล้วกันเพราะ gen แรกเราไม่ได้ทำแล้วนะฮะมันเป็นมก.เก่าเราผลิตไม่ได้นะฮะก็เลยเกิดหมวกรุ่นนี้ขึ้นมาก็คือ Pretty Lady นะฮะตอนนั้นก็ ต้องบอกว่าขายดีมากๆนะฮะคนใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับไปไหนมาไหนก็เห็นแต่คนใส่หมวกรุ่นนี้นะครับนะฮะต่อมาก็ เขาก็จะเรียกกันอีกอย่างว่าหมวกแม่บ้าน หมวก Pretty Lady เนี่ยฮะเมื่อก่อนเขาก็จะเรียกกันว่าหมวกแม่บ้านนะฮะ ก็ใส่กันเยอะแยะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแม่บ้านใส่เนื่องจากมันมีน้ำหนักเบานะฮะมันก็จะมีสีหวานๆเงี้ยสีฟ้าสีชมพูอะไรเงี้ยฮะ นะกูคิมก็เคยใช้ครับกูคิมก็เคยใช้ฮะแต่ว่าตอนหลังมาก็รู้สึกว่าเราขับรถเร็วขึ้นก็ต้องหาหมวกที่ safety มากขึ้นเพิ่มอะไรเงี้ยฮะครับผมก็จะมีหมวก อีกหลายๆรุ่นที่จะแนะนำให้รู้จักกันนะฮะอันนี้เดี๋ยวกูคิมใส่ให้ดูเห็นไหมฮะ ปิ้งเงา เนี่ยมันก็จะประมาณนี้ฮะประมาณนี้นะฮะเมื่อก่อนก็ใส่เนี่ยกี่ GTO เก่าๆจำได้เลยใส่ Pretty Lady นี่แหละครับ <laughs> ต้องยุค 80 90 นะใครไม่รู้ก็ต้องยุคนั้นแหละ <laughs> นะ ก็นะเป็น Pretty Lady ต่อมาแล้วก็ ทำหมวกพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะก็จะมีรุ่นที่เป็นเต็มใบเปิดหน้าก็คือรุ่นดัง รุ่นนี้รุ่นดัง นะก็จะเห็นว่าเป็นหมวกที่เต็มใบนะครับแล้วก็ มีชิลเปิดหน้านะครับ เดี๋ยวรีบออกไปไหนนะครับมีกิจกรรมนะครับมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันนะฮะตัวนี้ก็เวลาใส่แล้วก็จะประมาณนี้ เนาะประมาณนี้ใส่แว่นได้ด้วย เห็นไหม นะครับ ก็ทำกันมาเรื่อยๆครับจริงมันก็มีรุ่นที่ว่าเป็น best seller ของบริษัทหลายรุ่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไททันนะครับหรือว่า811ที่เป็น full face รุ่นเก่าอะไรเงี้ยนะครับ ฮะตอนนี้ ก็มาเล่าสู่กันฟังว่ากำเนิดของ แบรนด์ต่างๆที่กองอยู่ตรงเนี้ยมันมายังไงมันเริ่มต้นมาจาก Pretty Lady นี่แหละครับนะฮะ นะครับผมก็ กูคิมก็จะมาพูดถึงเรื่องของการ ใช้หมวกด้วยวันนี้ก็คือ การเลือกใช้หมวกอะครับว่า ควรจะเลือกใช้ยังไงในเมื่อตัวเองขี่รถอะไรอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะสมมติถ้าเป็นกลุ่มแม่บ้านทั่วไปที่ขี่รถไม่ไกลมากอะไรเงี้ยเขาก็จะเลือกเป็น Pretty Lady หรือว่า เป็นดังไปอันนี้แนะนำนะครับว่าเป็นหมวกราคาไม่สูงมากนะฮะ แต่ของเราได้มาตรฐานแน่นอนนะครับนะฮะ ส่วนถ้าต้องการ advance ขึ้นอีกในกลุ่มที่ขี่รถใช้งานอย่างจริงจังนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไรเดอร์กลุ่ม messenger หรือกลุ่มพนักงานอะไรอย่างเงี้ยฮะคนทำงานทั่วไปนะฮะกูคิมก็จะแนะนำเป็น full face เป็น open face แบบนี้ก็คือเหมือนรุ่น Air Force One ตัวนี้นะครับที่ว่ามีฟังก์ชันใช้งาน ครอบคลุมนะฮะก็คือมีแว่น2ชั้นอะไรอย่างเงี้ยฮะและตัว shield ชิ้นใหญ่บังลมได้ดีอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ว่ายังต้องการความสบายอยู่ใช่ไหมฮะก็แนะนำเป็นรุ่น Air Force One นะครับ ส่วนสาย racing หรือสายรักความเร็วนะฮะสายรักความเร็ว ก็คงต้องแนะนำเป็นหมวก full face นะครับ ของกูคิมก็จะมีหลายรุ่นนะรุ่นที่ถือให้ดูนี่ก็จะเป็นรุ่น CZR นะฮะเป็นรุ่นที่ เรา วางจำหน่ายไปเมื่อตั้งแต่ปีก่อนนะฮะแล้วก็ได้รับความนิยมสูงสุดเลยนะครับ ราคาจำหน่ายก็ถูกมาก 1,490 บาทนะครับส่วน Air Force One นี่ก็ 1,390 บาทเท่านั้นเองนะฮะตัวนี้ เป็นหมวกสไตล์สปอร์ตแต่เป็นแว่นชั้นเดียวนะครับ นะฮะเห็นไหมฮะก็จะเป็นแว่นชั้นเดียวคือ ไม่ซีเรียสนะครับไม่ซีเรียสมากว่าเอ้ยต้องแว่น2ชั้นนะแต่ว่าต้องการน้ำหนักที่เบาลงอันนี้ก็เป็นหมวกสไตล์สปอร์ตนะครับก็แนะนำเป็นแนวนี้ฮะ CZR นะฮะแบรนด์ Random นะฮะ Random CZR ตัวนี้นะครับนะฮะ โอเคครับ นะฮะส่วน Advance ไปอีกของสายสปอร์ตก็คือ ต้องการ มีฟังก์ชันใช้งานครอบคลุมก็จะแนะนำเป็นพวกแว่น2ชั้นนะฮะอย่างหมวกรุ่น Demon พวกนี้ฮะ บางคนก็บอกว่าเอ้ยไม่อยากไปเปลี่ยนชิวบางทีเดินทางไกลๆเงี้ย เอาเป็นแว่น2ชั้นมันก็จะดีกว่าอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ ก็จะมีรุ่นนี้รองรับนะครับก็ได้ทั้งแนวสปอร์ตได้ทั้งแนว touring นะครับบางคนขี่ touring แต่ว่าอาจจะไม่ชอบ หมวก flip up ก็ ซื้อเป็น sport touring พวกนี้ไปนะครับ แต่ถ้าเป็นสาย touring จริงๆ หรือสาย ต้องการความสะดวกสบายนะแนวต้องการความสะดวกสบายก็แนะนำเป็นหมวก flip up พวกนี้นะครับ อันนี้เป็นแบรนด์ ID รุ่นไฮบริดนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ขายดีนะครับของเราอีกรุ่นหนึ่ง นะครับตัวไฮบริดนะฮะ ก็คือ เวลาเราขี่ทางไกลหรืออะไรเงี้ย บางคนไม่อยากถอดหมวกดื่มน้ำไม่อยากถอดหมวกสูบบุหรี่อะไรเงี้ยก็ เปิดคางขึ้นไปนะแล้วก็ ดื่มน้ำสูบบุหรี่หรือพัก ระยะเวลาที่ไม่นานมากอะไรเงี้ยไม่ต้องถอดหมวกออกอะไรเงี้ยก็จะนิยมใช้หมวกแนวนี้เป็นตัวเลือกนะครับ ก็หมวกลูกนี้ก็น้ำหนักก็อาจจะเยอะกว่าพวก แนวสปอร์ตหรือ sport touring หน่อยนึงนะครับแต่ว่าก็จะได้ความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับนะฮะก็ ตรงนี้เอง ทาง SYK นะครับเราก็มีผลิตภัณฑ์นะฮะทุกรูปแบบสำหรับ ผู้ใช้จักรยานยนต์ทุกรูปแบบเช่นกันนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นอย่างอาทิตย์ก่อนนู้นกูคิมมาพูดถึงหมวกวิบากหมวก วินเทจอะไรเงี้ยฮะก็เราก็มีนะครับเพราะงั้น สินค้า หลากหลายพวกนี้ล้วนแต่ผลิต ให้ได้ภายใต้มาตรฐานมอก.ของประเทศไทยนะครับนะฮะแล้วก็มีบางรุ่น ได้แผนกได้ ได้อะไรนะได้มาตรฐานต่างประเทศไม่ว่าจะเป็น ECE นะฮะหรือ DOT ของอเมริกา ECE ของยุโรปนะครับนะหลายๆคน อันนี้ฝากอีกเรื่องหนึ่งครับมีหลายๆท่านถามมาตัวไฮบริดเนี่ยฮะมีคิวใส่หรือยังตอนนี้มีคิวใส่แล้วนะครับ นะ <coughs> มีคิวใส่แล้ว สามารถทักมาในเพจนะหรือสอบถามตาม dealer ก็ได้นะครับบางคนอยากได้ชิวใส่นะฮะไม่อยากใส่เป็นชิวประหลอดก็แนะนำมา ชิวใส่ตัวนี้ได้เลยนะครับนะฮะราคาจำหน่าย400 บาทนะครับ ชิวใสไฮบริดมีแล้วนะครับนะฮะครับผม ก็ เป็นไงบ้างครับวันนี้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการเลือกสวัสดีครับคุณสุทัศน์สวัสดีครับคุณชายต้นสวัสดีครับพี่โตสาธรสวัสดีครับ สวัสดีครับช่วยมากันแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กูคิมนะครับจะขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ นะฮะ นะครับชมย้อนหลังนะครับชมย้อนหลังของคลิปพวกนี้ได้นะครับ ในเพจนี้แล้วก็ในช่องทางของ YouTube นะครับช่อง Indexhelmet นะครับ เขาก็สามารถไปชมย้อนหลังได้นะครับ อย่างที่บอกครับช่วงท้ายของกูคิมเนี่ยฮะก็จะมี เรื่องของ การแจก กูคิม มีแต่ให้ครับกูคิมมีแต่ให้เขาเรียกว่ากูคิมมีแต่ให้นะครับวันนี้มาแจกอะไรแจกหมวกรุ่นนี้อาทิตย์ที่แล้ว ของคุณปรมินทร์เดี๋ยวกูคิมจะรีบจัดส่งให้นะครับกำลังเบิกของให้แล้วนะครับก็จะเป็น หมวกโปโต สีเขียวไปแต่อาทิตย์นี้แจกสีส้มนะครับ คำถาม ง่ายมากเลยคำถามง่ายมากเลยเมื่อกี้ที่กูคิมพูดมาที่บอกว่าช่วงความรู้เนี่ยกูคิมจะมี คำถามก็คือคำเริ่มต้นของเมื่อกี้เลย หมวกรุ่นแรกของบริษัท SYK คือหมวกรุ่นอะไร หมวกรุ่นอะไรนะครับ คำถามง่ายๆนะครับตอบกันมาเยอะๆนะครับตอบกันมาเยอะตอบได้จนถึงวันจันทร์เลยนะครับตอบได้จนถึงวันจันทร์ใครเข้ามาดูทีหลังก็ตอบเข้ามาครับตอบมาแล้วใส่แฮชแท็กมาด้วยนะครับ Indexhelmet นะครับใส่แฮชแท็ก Indexhelmet มาให้ด้วยนะครับ ก็รู้ยี่ห้อแล้วแหละว่าเป็นยี่ห้อไหนฮะแต่ว่า รุ่นอะไรนะกูคิมอยากรู้แค่นี้ว่าหมวกรุ่นแรกที่บริษัทผลิตขายเป็นรุ่นอะไรนะครับนะฮะตอนนี้เราก็มีหมวกมาให้ดูหลายแบบนะมีรุ่น Pretty Lady นะฮะมีรุ่นดังนะฮะมีรุ่น Air Force One มีรุ่น CZR มีรุ่น Hybrid นะครับแบรนด์เหล่านี้ของเราผลิตภายใต้มาตรฐานอุตสาหกรรมของประเทศไทยนะครับนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับหมวกทุกใบ กว่าจะออกไปสู่ท้องตลาดนี้เราทดสอบแล้วทดสอบอีกตามมาตรฐานนะครับจริงๆเราทดสอบมากกว่าตามมาตรฐานที่เขากำหนดด้วยซ้ำไปนะฮะเพื่อความมั่นใจของผู้ใช้งานนะครับ นะครับ เอาละครับอย่าลืมนะครับ กิจกรรมช่วงท้ายนะครับกูคิมฝากคำถามไว้ว่าหมวกรุ่นแรกของบริษัท SYK นะครับที่ผลิตขายคือรุ่นอะไรนะตอบถูกแล้วใส่ #Indexhelmet มาด้วยนะครับตอบไม่ถูกใส่ #ให้ครบนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาใต้ไลน์นี้นะครับได้จนถึงวันจันทร์นะครับนะฮะแล้วเดี๋ยวกูคิมจะมา สุ่มจับรางวัลให้กับผู้โชคดีนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามเพจ Random Helmet แห่งนี้ ID Helmet แห่งนี้นะครับนะฮะเพจนี้หมูคิมก็จะนำเสนอ ผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับเก็บความรู้เกี่ยวกับหมวกกันน็อกนะฮะการใช้งานต่างๆนะครับมาอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อให้ทุกคน ได้รับรู้ข่าวสารกันตลอดนะครับสามารถชมย้อนหลังได้ครับตามเพจนี้นะคะแล้วก็ร่วมกิจกรรมต่างๆได้นะครับแล้วก็ ชมย้อนหลังได้ในช่องของYouTube Index Helmet นะครับนะฮะก็ไป กด Subscribe กันนะฮะกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะฮะในช่องของ Index Helmet นะครับก็จะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆเข้าไปอัปเดตนะครับนะฮะแล้วก็ความรู้ต่างๆเข้าไปอัปเดตตลอดนะครับนะฮะอย่าลืมนะครับแล้วก็ ในเพจของ Random Helmet ID Helmet ก็กดติดตามไว้นะครับนะฮะเราก็จะมีกิจกรรมดีๆมีความรู้ดีๆผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำให้ตลอดนะครับนะฮะก็หวังว่าทุกคนคงจะได้ ความรู้ เล็กๆน้อยๆนะครับในการเลือกใช้หมวกของวันนี้นะครับนะแล้วก็ หวังว่าทุกคนจะได้ร่วมสนุกกับการตอบคำถามนะครับที่กูคิมถามไปนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับคำถาม มีอยู่ว่าบริษัทหมวกรุ่นแรกของบริษัท SYK คือรุ่นอะไรนะครับนะฮะตอบมาให้ถูกแล้วก็ใส่แฮชแท็กมาให้ครบนะครับแฮชแท็กก็คือ Index Helmet นะครับใส่มาด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ล่วงเลยมาไม่รู้ว่าฝนข้างนอกยังตกอยู่หรือเปล่านะครับไปไหนมาไหนนะครับใกล้ไกลนะครับอย่าลืมใส่หมวกกันน็อกนะครับเลือกหมวกกันน็อกนะครับเลือกหมวกกันน็อกคุณภาพของบริษัท SYK นะครับหมวกกันน็อกคุณภาพนะครับสวยทันสมัยนะฮะปลอดภัยมาตรฐานสากลนะครับวันนี้ กูคิมนะฮะแล้วก็ทีมงาน SYK Production นะก็คงต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับวันอังคารพร้อมกับเฉลยนะฮะวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย
เต็มเลย